สิบ วันกับ Galaxy Z Flip สาม และเป็น สิบ วันนะคะที่อุ้มรวบรวมทุกคำถามในเพจในทุกช่องทางเนี่ยมาตอบในคลิปนี้ด้วยค่ะยังไงนะคะมีอยู่หลายประเด็นเพราะฉะนั้นเลือกเอาประเด็นที่คนสนใจเนี่ยอยู่ในสารบัญนะคะจิ้มเลือกได้เลยป่ะพร้อมแล้วไปเริ่มกัน ว่ากันด้วยเรื่องของความสวยความงามก่อนนะคะปกติใครถามเรื่องนี้ก็จะเลี่ยงต่อไปแต่เจ้าตัวนี้ค่ะยอมรับจริงๆว่ามันสวยจริงๆทุกคนโดยเฉพาะสีครีมนี้นะคะเป็นสีที่อุ้มชอบที่สุดในบรรดาสีทั้งหมดเลยคือจะบอกว่า Z Flip สามเนี่ยมันประหนึ่งเป็นเครื่องประดับของเรานะคะในการแสดงความเป็นตัวตนของเราและสีครีมเนี่ยเป็นสีที่อุ้มรู้สึกว่ามันหรูหรามากๆนะคะเวลามาอยู่กับอุปกรณ์อื่นๆของอุ้มค่ะ สิ่งที่ดีขึ้นคืออะไรบ้างอย่างแรกเลยคือวัสดุตรงนี้นะคะตัวกระจกเนี่ยจะมาเป็น Gorilla Victus แล้วมันมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอันนี้อุ้มไม่ได้ใส่เคสนะคะอุ้มก็วางไว้บนโต๊ะปกติเลยยังไม่เจอรอยนะเท่าที่ส่องดูค่ะแล้วก็ตัวเฟรมของมันอันนี้เจ๋งมากทุกคนเฟรมของมันนะคะคราวนี้เนี่ยเป็น armor อลูมิเนียมมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะทนทานขึ้นแต่ว่ายังน้ำหนักเบาเหมือนเดิมตัวเครื่องนะคะน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามกรัมอันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเพราะว่าถ้าคุณเคยใช้งานมือถือนะและรู้สึกปวดหลังปวดไหล่คุณเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้หายค่ะอุ้มถือโฟนะอุ้มวางโฟไว้เลยแล้วก็มาใช้ตัวนี้นะคะเพื่อสลับจะบอกว่าหายจริงๆจากอาการปวดหลังนะคะตัวจอด้านหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำยังไงได้บ้างนะคะมาดูด้านในกันดีกว่า ด้านในสวยอีกเป็นเพราะอะไรจอนะคะมีการอัปเกรดขึ้นมาแบบผิดหูผิดตาจากตัวแรกเรื่องแรกของจอนะคะที่ต้องคุยกันเลยคือ Ultra Thin Glass คนเนี่ยจะชอบคิดว่าตัวจอตัวนี้นะคะมันเป็นเหมือนกับตัวแรกหรือเปล่าตัวแรกเองนะคะอุ้มก็ทำให้มันเกิดรอยเช่นเดียวกันกับทุกๆคนนั่นแหละแต่พอมาเป็นตัวนี้นะคะจะบอกว่าแข็งแรงขึ้นเยอะมากๆตัวด้านในของเขานะคะเป็น Ultra Thin Glass นะตัวเดียวกับ Galaxy Z Fold สามนั่นแหละแล้วก็ด้านหน้านะคะเขามี protection film นะก็คือจะเป็น protection layer ตัวใหม่ที่อยู่ใน Z Fold สาม อีกเช่นเดียวกันเอามาใส่ในนี้นะคะมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณเล่น อาร์ โอ วี ใช่ไหมคุณก็ต้องกดมันแบบนี้ใช่ไหมคะคุณเล่น พับจี คุณก็ต้องกดมันใช่ป่ะอุ้มเล่น Speed Drifter ก็กดมันอีกค่ะอันนี้อุ้มลองแล้วนะก็ไม่ได้มีรอยเล็บนะคะไม่มีรอยจิกเหมือนคราวที่แล้วแต่ว่าอย่าตั้งใจนะห้ามแบบทำอย่างเงี้ยแล้วจิกลงไปแบบนี้นะคะบอกก่อนห้ามทำนะเออเพราะว่ามันอาจจะเกิดริ้วรอยได้นะคะบนฟิล์มตัวนี้แล้วตัวจอค่ะนอกจากมันจะแข็งแรงขึ้นแล้วค่ะความละเอียดของมันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ตัวจอตัวนี้เนี่ยจะมาใช้เป็นจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะคะทำให้ตัวหน้าจอสวยมากยิ่งขึ้น Refresh Rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ช่วยมากๆในการเล่นเกมและการดูคอนเทนต์ต่างๆทีนี้หลายคนอยากรู้อันนี้มากเดี๋ยวผมขอเอาตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะเวลาดูในสเปค จอของตัวนี้ตัว Z Flip สาม มันจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วใช่ไหมคะ จอของตัว เอส สิบเอ็ด Ultra จะอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว หลายคนเลยคิดว่ามันเท่ากัน มันใหญ่เท่ากัน อ่ะ อุ้มเทียบให้ดูเลยนะคะ สังเกตดูว่าจอของฝั่ง เอส สิบเอ็ด Ultra มันจะบานกว่า ก็คือมันจะกว้างกว่านะคะ ในมุมแบบนี้นะ ทีนี้เนี่ยพอเทียบกับตัว Z Flip สาม นะคะ เอ่อ พอมาใช้จริงๆ เราจะรู้สึกว่าฝั่ง Z Flip สาม มันจะเล็กกว่าหน่อยนึงนะคะ ในมุมของความแคบเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะว่าถ้าเทียบกับ เอส สิบเอ็ด Ultra หน้าจอจะอยู่ที่ประมาณนี้ แต่เป็นจอประเภทเดียวกันนะคะ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ตัวด้านบนจะมีกล้องหน้าอยู่นะคะ ประมาณแบบนี้ แต่แน่นอน เอส สิบเอ็ด Ultra พับไม่ได้นะ อันนี้ พับได้นะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่พับได้เพียงอย่างเดียวค่ะ ตัวนี้เนี่ยทนน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะ ความลึก หนึ่งจุดห้า เมตร นาน สามสิบ นาที สงสัยใช่ไหมว่ามันจะทนน้ำไปทำไม อุ้มเนี่ยเคยไปเที่ยวในพูลวิลล่านะคะ หรือว่าโรงแรมที่มันมีพวกจากุซซี่ เราก็ไม่กล้าเอาพวกนี้ไปอยู่ใกล้ๆค่ะ เพราะว่ากลัวพังคราวนี้เนี่ยก็เลยมีประโยชน์มากๆนะคะ เพราะอุ้มสามารถลงไปเซลฟี่ในพูลวิลล่าของอุ้มได้แล้วอะไรแบบนี้ ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวนะคะ ก็แล้วแต่การใช้งานหรือว่ามือเปียกๆล้างจานเสร็จมาจับบางทีเราก็กังวลใช่ไหม ตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ ทีนี้ <laughs> อยากรู้ใช่ไหมว่าตรงที่รอยพับนะคะ มันเห็นชัดไหม มันยังสะดุดหรือเปล่ากับการใช้งานหรือเป็นยังไงนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆที่น่าซื้อเลยนะ เผื่อใครจะกดซื้อนะคะ ก็รอยพับยังอยู่นะคะ รอยพับยังอยู่เห็นไหมตรงกลางเส้นนี้นะคะ แต่คนที่ใช้มือถือจอพับได้ มันจะมีอย่างหนึ่งค่ะ ชื่อว่าความเคยชินนะคะ จังหวะแรกเราจะสังเกตมันทุกคน จังหวะต่อมาเราจะลืมมัน <laughs> อันนี้จริงๆนะ เราจะลืมมัน เราจะเหลือแค่สัมผัส เวลาเราลากผ่านแบบนี้นะคะ มือเราก็จะรู้สึกบ้าง มันเป็นเรื่องปกติแล้วเนาะ มันก็จะมีความรู้สึกบ้างว่า อุ้ยสะดุดนิดนึงแต่พอใช้ไปนานๆนะคะ เราก็จะรู้สึกเคยชิน แล้วก็ชินตาชินมือไปเองนะคะ แต่ก็เอาให้ดูละกันว่ามันจะมี ขีดๆอยู่ตรงนี้อยู่นิดหนึ่งนะคะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของกล้องนะคะ ก็คือถามกันจนแบบอึ้งมากๆเลย แล้วก็ยอมแพ้ทุกคนแล้วค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะทำคลิปนะคะ เทียบระหว่างตัว เอส สิบเอ็ด Ultra กับตัว Z Flip สาม เนี่ย ในเรื่องของกล้องเน้นๆเลย คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัว เอส สิบเอ็ด Ultra มันคมชัดกว่าใช่ไหม เพราะตัวเลนส์เนี่ย ทั้งเซ็นเซอร์ทั้งตัวเลนส์มันใหญ่กว่า แต่ว่าน่าจะอยากรู้แล้วค่ะว่าถ้าสมมุติตัดสินใจเปลี่ยนจาก เอส สิบเอ็ด Ultra มาเป็นตัว Flip สาม เนี่ย จะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ทนแรงต้านทานของความสวยงามมันไม่ไหวใช่ไหมทีนี้คุยเรื่องมันก่อนว่ากล้องมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เลนส์ด้านหน้าของมันเนี่ยก็คือเลนส์ด้านนอกเนาะ เลนส์หลักจะมี สิบสอง ล้านพิกเซล สอง ตัว มีเลนส์ wide กับเลนส์ ultra wide ไม่มีเลนส์ tele นะคะ ส่วนด้านในก็จะมีเลนส์ สิบ ล้านพิกเซลนะคะ เป็นกล้องหน้าสำหรับการวิดีโอคอลหรือว่าเป็นการถ่ายเซลฟี่อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งความเก๋ของตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณภาพของภาพนะ คือคุณภาพภาพเนี่ยสำหรับอุ้มคิดว่ามันเป็นหนึ่งในมือถือที่ถ่ายออกมาได้ใสนะคะ คมชัด แล้วก็ เอ ไอ ของมันนะความเป็นซัมซุงการดึงฟ้า การดึงสีเขียวนะคะ การดึงหน้าคนเนี่ยอุ้มว่าทำได้ดีมากๆเลย แต่อาจจะมีเรื่องของความคมนะคะ หรือว่าการถ่าย portrait นิดนึงที่อุ้มยังรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงนะคะสำหรับถ้าเทียบกับตัวมือถือที่เป็นกลุ่ม flagship ด้วยกัน ซึ่งมันทดแทนด้วยโหมดการถ่ายรูปต่างๆนานาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณไม่ชอบถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องไหนใช่ป่ะ คุณก็สามารถแตะที่ตรงนี้ขวาบนนะคะปึ๊บ เพื่อให้มันมาโชว์ที่ cover screen แบบนี้ได้ ซึ่งอุ้มเนี่ยสามารถจะชูแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ถ่ายได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อมากดอีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นโหมด hand free อันนึงที่ดีมากๆ ซึ่งโหมดนี้ใช้งานได้ทั้งในรูปแบบที่เป็นภาพนิ่งนะคะ แล้วก็งานวิดีโอก็สามารถที่จะเปิดนะคะ ในส่วนที่เป็น cover screen ได้เช่นเดียวกัน ratio นิดนึงละกัน photo นะคะ สามารถปรับได้นะคะ สามต่อสี่ เก้าต่อสิบหก นะคะ หนึ่งต่อหนึ่ง เก้าต่อยี่สิบสอง แล้วแต่ใช้งานนะคะ ส่วนวิดีโอนะคะ จะสามารถปรับได้ค่ะ เก้าต่อสิบหก สิบหกต่อเก้า นะคะ หนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็อีกอันนึงคือ เก้าต่อยี่สิบสอง นะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานเช่นเดียวกัน ทีนี้มันมีประโยชน์อะไรอีกค่ะ หน้าจอ preview อุ้มขอเป็นอย่างนี้ก่อนนะ เป็น สิบหกต่อเก้า แบบนี้ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะต้องดูแค่จอบนอย่างเดียว ครั้งนี้อุ้มกดตรงนี้ค่ะ เพื่อมาที่จอล่างได้ เหมาะกับการถ่ายพวกท้องฟ้า หรือว่าถ่ายในมุมเงยนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยสำหรับประเด็นนี้ ข้อต่อมาค่ะ เวลาเราใช้งานเนาะ บางทีก็อาจจะไม่ได้อยากจะเปิดกลางจอมาตลอดใช่ไหมคะ อุ้มสามารถปิดไว้อย่างเงี้ย แล้วอุ้มกดที่ปุ่ม power สองครั้งแบบนี้ มันจะเข้ามาสู่โหมดกล้องอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหลักที่ถ่ายอยู่นะ ยังไม่พอ คุณสามารถที่จะปรับเลนส์ได้นะคะ อุ้มเลื่อนขึ้นจะเป็น ศูนย์จุดห้า เท่า อุ้มเลื่อนลงจะกลายเป็น หนึ่ง เท่านะคะ เนี่ยสลับขึ้นสลับลงแบบนี้ได้เลย แล้วก็สามารถเลื่อนทางขวาเพื่อเปลี่ยนจากเมื่อกี้คือภาพนิ่ง photo กลายมาเป็นวิดีโอได้นะคะ สลับแบบนี้ได้เรื่อยๆ วิดีโอเองนะคะ ก็สามารถเลือกเลนส์ได้เช่นเดียวกัน ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่ง เท่านะคะ คล้ายๆกับโกโก้โปโปอะไรแบบนี้ค่ะ หน้าจอเมนูเนี่ยคล้ายกันมากเลย แต่บอกนิดนึงว่าการถ่ายด้วยตัวนี้ค่ะ อัตราส่วนจะกลายเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ ไม่มีให้เลือกนะ หนึ่งต่อหนึ่ง อย่างเดียวค่ะ อุ้มมีตัวอย่างวิดีโอเพียบเลยจากทุกๆกล้องนะคะ ของเจ้า Z Flip สาม ให้ดูกัน ก่อนจะคุยกันต่อไปดูกันก่อน
ลองถ่าย vlog นะคะ ด้วยกล้องหลังดูค่ะ อันนี้ก็ใช้การเปิดจอเล็กนะคะ เอ่อทุกอย่างดีหมดเลย ยกเว้นพอจอมันเล็กใช่ไหมเราก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในอัตราส่วนเท่าไหร่นะค่ะว่ามันอยู่ระดับประมาณไหนเนาะขอบด้านข้างเป็นยังไงบ้าง แต่ที่เหลือก็โอเคเลย ทีนี้สลับมาลองนะคะ อันนี้คือไม่ได้เปิด ไม่ได้กางจอออกมาค่ะ ก็คือใช้ตอนที่พับอยู่นั่นแหละ แล้วก็กดปุ่ม Home สองที ทีนี้เนี่ยอัตราส่วนมันจะเป็น square เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมาะกับการเอาไปลง ไอ จี นะคะ ใครที่ถ่ายพวกแบบ TikTok หรือว่าถ่ายคอนเทนต์ที่เป็นไปลงใน YouTube อะไรแบบนี้อุ้มแนะนำว่าเปิดจอแล้วก็ใช้การกดมากล้องหลักดีกว่า
เอาให้ดูอีกสักองศาหนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้คือเป็นการใช้เลนส์หลักค่ะในการถ่ายนะคะ โดยใช้กล้องหลังนั่นแหละ เลนส์หลักเนี่ยอาจจะแคบลงมานิดนึง แต่ว่ามือนะคะ มือที่เราถืออยู่มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่ายาวจนเกินไปนัก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกที่จะถ่ายแบบไหนนั่นเอง ต่อไปค่ะ เป็นงาน Portrait วิดีโอกันบ้างค่ะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำคอนเทนต์ที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอสำหรับงานวิดีโอนะคะ อันนี้อุ้มเลือกเป็นแบบ Big Circle ไว้นะ ด้านหลังมันก็จะแบบโอ้โห ละลายสุดๆไปเลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเหมาะกับคอนเทนต์ของคุณหรือเปล่าอันนี้ลองพิจารณาดูนะคะ ยังไม่หมดค่ะ การทำคอนเทนต์มันทำได้หลายรูปแบบใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับ Director View ด้วยนะคะ ข้อดีของ Director View ก็คือคุณสามารถที่จะเลือกนะสำหรับกล้องหลังนะคะ อุ้มสามารถปรับได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนที่ถ่ายอยู่ตอนนี้อุ้มเปลี่ยนมาเป็นเลนส์นี้ได้ปึ๊บแบบนี้นะคะ ก็คือเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นเลนส์ wide หรือว่าจะใช้เป็นเลนส์ ultra wide แล้วก็ยังเห็นนะคะ หน้าอุ้มอยู่แบบนี้แหละ
เดี๋ยวมาสาธิตการทำ auto framing ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ เขาจะพยายามเฟรมเราเนี่ยให้อยู่ตรงกลางตลอดเวลา สมมติอุ้ม move มาทางขวาค่ะ ตัวกล้องเนี่ยมันก็จะ move ตามมาด้วย หรือว่าอุ้ม move มาทางซ้ายนะคะ มันก็จะมีการปรับเฟรม มันจะเหมาะมากๆเลยสำหรับการทำคอนเทนต์นะคะ คนเดียว
มี trick มาแนะนำนะคะสำหรับคนชอบเอาไปถ่าย vlog นิดนึงค่ะ เราจะงงอัตราส่วนเนาะเพราะว่าด้านในเป็นแนวตั้ง ด้านนอกเป็นแนวนอนใช่ไหมวิธีการสำหรับการถ่ายนะคะ ให้มาที่วิดีโอ ด้านบนเนี่ยจาก เก้าต่อสิบหก ให้เลือกเป็น สิบหกต่อเก้า มันจะกลายเป็นแนวนอนเหมือนกันนะคะ แล้วก็อัตราส่วนด้านหน้า ด้านในเนี่ยด้านในอัตราส่วนด้านในกับอัตราส่วนด้านหน้าเนี่ยที่เป็นจอหน้า หนึ่งจุดเก้า นิ้วนะคะ มันจะใกล้เคียงกันมากๆเลย คุณสามารถที่จะ reference ได้เลย ก็คือว่าซ้ายขวาบนล่างนะคะ ก็คืออ้างอิงเนี่ยจากจอด้านหน้าแบบนี้ได้เลยนะ ง่ายขึ้นเยอะมากๆ วิธีนี้นะคะ แนะนำเลย นอกจากเรื่องนี้แล้วนะคะ อุ้มยังมีนี่เลย ไอ จี Story ให้ดูกันนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไง อ่ะ มาดูกันนะคะปึ๊บ คนถามว่า ไอ จี Story ใส่ฟิลเตอร์แล้วกระตุกไหมเยอะมากนะคะ ก็เอาให้ดูกัน มีกระตุกบ้างนิดหน่อยนะ แต่เรียกว่าน่าจะดีกว่าสมัยก่อนๆนะคะ ช่วงแรกๆเยอะมาก ซึ่งอันนี้ยังเป็นปัญหากับ ไอ จี นะคะ ระหว่าง ไอ จี กับมือถือ Android ทุกรุ่นเลย แต่ก็ประมาณนี้ถือว่าพอใช้ได้นะทีนี้เนี่ยน้องจะ perfect ได้เนี่ยน้องต้องสวยและน้องต้องฉลาดด้วยค่ะ มาดูกันว่าเจ้านี่เนี่ยฉลาดแค่ไหนนะคะ มาเริ่มจากจอด้านหน้ากันก่อน จอด้านหน้าขนาด หนึ่งจุดเก้า นิ้ว ไม่ได้ทำได้แค่ใส่รูปนะคะ หรือว่าดูเวลาเพียงเท่านั้น อุ้มอยากจะให้ดู notification นิดนึงค่ะ ถ้าคนส่งไลน์มาหาเรา เราไม่ต้องเปิดดูด้านในนะคะ ก็คือแอบดูตรงนี้ได้เลย แต่ว่าเวลาคนส่งมาซ้ำนะคะ มันก็จะมาทับกันนะ ทีนี้ status ต่างๆนะคะ Facebook Twitter ก็สามารถดูได้จากตรงนี้เลย เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติต้องการจะตอบ ไลน์นะคะก็กดเข้าไปดูแล้วก็กด Reply ถ้า Reply มันก็จะเปิดฟึบเปิดเข้ามานะคะ มันก็จะให้ Reply ด้านหน้าตรงนี้ คือมันก็จะช่วยนะคะในเรื่องของความต่อเนื่อง และบางทีถ้าสมมุติแบบมันไม่ได้สำคัญหรือไม่ได้จำเป็นมาก เราก็ไม่ต้องไปเปิดกลางหน้าจอออกนะคะ ทีนี้ยังมีอะไรอีก อุ้มเลื่อนไปด้านขวาค่ะ ก็จะมี widget ต่างๆ ใช่ไหมอุ้มสามารถจะ play pause เพลงไปเลยแบบนี้ได้นะคะ ง่ายดี แล้วก็ยังสามารถที่จะใส่นะคะ weather มี alarm นะคะ timer timer หรือว่า Samsung Health นับก้าวนะคะ ได้ตรงนี้เช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าค่ะ คือสมมุติอุ้มเปิดคลิปนี้
ที่สำคัญค่ะคือ refresh rate เนี่ยเพิ่มจากหกสิบเฮิร์ตซ์กลายมาเป็นที่
เปิดคลิปนี้อยู่นะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ปิด
เฮิร์ตซ์ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเล่นด้วยจอล่างนะคะจะรู้สึกว่า
ยัง play ต่อ อ่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีใครเล่านะคะก็คือสมมุติคุณชอบดู YouTube อะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็สามารถเปิดไว้แบบนี้นะคะแล้วก็เรียกว่าฟังแต่เสียงมันได้นะ
สว่างไม่เท่าชัดไม่เท่าแล้วก็ให้รายละเอียดไม่เท่ากับจอบนสังเกตได้ง่ายนะคะจากตรงใบไม้แบบนี้เนาะจอด้านบน
แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดนะคะ เพื่อที่จะ control pause ได้ play ได้ จากตรงนี้นะคะ เหมือนเป็นหน้าจอเหมือนเป็นนาฬิกาเรือนนึงเลยอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เออ แล้วอุ้มชอบอย่างหนึ่งมากเลยอะ
จอที่อยู่ในจอด้านเองค่ะ
คือตรงเนี้ย มันมันคือการสลับกันระหว่างเร่งเสียงลดเสียงใช่ไหมคะ ถ้าเราจะลดเสียงเนี่ยให้กดอันอันอันนี้เนาะ อันที่มันอยู่ใกล้กับตัวด้านบนเนาะ ทีนี้เร่งเสียงก็คืออุ้มกดอันล่างใช่ไหมคะ แต่ทีนี้สลับกันแฟบ ถ้าอุ้มกดอันบนก็จะกลายเป็นเร่งเสียง กดอันล่างก็จะกลายเป็นลดเสียงนะคะ มันจะสลับกันแบบนี้ถือว่าเจ๋งดี ต่อมานะคะเป็นเรื่องของ Flex Mode ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถจะให้แต่ละแอปนะแบ่งครึ่งหน้าได้แบบอิสระโดยที่ไม่ต้องลากอีกแอปมาใส่นะคะ คล้ายๆบน ซี โฟร์ สาม นั่นแหละ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อ่ะ ง่ายๆก่อนตัว Gallery แบบนี้ สมมติอุ้มกดเข้าไปนะคะ แล้วอุ้มก็พับจอไว้ครึ่งหนึ่ง ทุกอย่างมันก็จะถูกเลื่อนไปอยู่ด้านบนแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือน Touchpad มาให้ในรูปแบบแบบนี้นะคะเอ่อแล้วก็ยังมีเช่น Spotify นะคะ เช่นสมมุติอุ้มฟังเพลงใช่ไหมเปิดเพลงนี้ อุ้มก็ตั้งอยู่กับโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วอยากจะดูเนื้อ เราก็ตั้งอยู่แบบนี้ แล้วก็ตั้งอยู่กับโต๊ะดูแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งถือว่าง่ายดีค่ะ ยังมีอีกหลายแอปนะคะ ที่สามารถทำได้ในรูปแบบนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปลองเล่น Flex Mode ดูต่อมานะคะเป็นเรื่องของ Edge Panel ค่ะ ตรงนี้เนี่ยอยู่มานานแล้วแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้นะคะ คุณสามารถจะเลื่อนมือนะคะ เลื่อนนิ้วจากทางขวาเข้ามาได้ แล้วก็จะเจอคำว่า Setting ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ มันจะมีให้เลือกเนี่ยหลายๆแบบเลย แต่ว่าถ้าสมมุติเนี่ยอันที่คุณจะใช้ไม่มีนะคะ ก็เลือกที่ Galaxy Store ตรงนี้ได้ แล้วก็มาเพิ่มเติมได้นะคะว่าต้องการอะไรบ้างนะคะ บางอันเสียเงินบางอันก็ฟรี แต่อันนี้อุ้มใช้บ่อยๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่น Calculator นะคะ หรือว่าตัวที่เป็นปฏิทินเนี่ย พวกนี้เนี่ยก็จะฟรีนะคะ แล้วก็กดได้ตรงนี้เลยง่ายมากๆ ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ยอมใส่ใน Galaxy Z Fold สาม แอบเสียดายเหมือนกันและอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อุ้มเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ก็คือเรื่องของขนาดของตัวคีย์บอร์ดนะคะ ถามว่าเล็กไหมก็เล็กนิดนึงค่ะ เวลาอุ้มพิมพ์หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไปจับมือถือจอใหญ่มานะคะ พอมาพิมพ์ในนี้ก็แอบรู้สึกเบียดเบียดกันไปนิดนึงค่ะ แต่ก็อยู่ใน position ที่ถือว่าทำงานได้แหละอ๋อแล้วบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้ไม่รองรับปากกานะจ๊ะ หลายคนเข้าใจผิดว่าตัวนี้รองรับปากกา ทีนี้การเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ในเรื่อง performance ด้วยเอ่ออยากให้ทุกคนเอาหน้าจอนี้นะคะ ไปเทียบกับมือถือที่ทุกคนกำลังเล่น อาร์ โอ วี อยู่นะตอนนี้ จะบอกว่าเครื่องนี้ถือว่าได้เปรียบมากๆนะคะ เพราะว่าอัตราส่วนของมันคือ ยี่สิบสองต่อเก้า ยี่สิบสองต่อเก้า ก็คือยาวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ซ้ายแล้วก็ขวานะคะ เวลาที่มีคู่แข่งเดินมานะคะ หรือว่าเราจะไปตีใครเนี่ย เราก็จะเห็นรอบๆเนี่ยได้อย่างชัดเจนสุดๆไปเลย ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซตตัวท็อปสุดๆ ก็คือ Snapdragon แปดแปดแปด แปดแปดแปด มาคู่กับความร้อนมากๆนะคะ ต้องใช้คำว่าร้อนมากๆ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าตัวมันเล็กใช่ไหมคะ แล้วก็บริเวณตำแหน่งของที่เป็นชิปเซต ซี พี ยู ของเขาเนี่ยมันจะมาอยู่ที่ก้อนด้านบนตรงนี้นะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะเล่นแล้วโดน ถ้ามีการเล่นนะคะไปสักพักหนึ่งเราจะเริ่มรู้สึกอุ่นนะ แล้วถ้าเข้าประมาณ สิบ นาที เราจะเริ่มรู้สึกว่าร้อนนะคะ ก็ต้องยอมรับแหละว่าคงต้องใส่เคสนะคะ เพราะว่าเคสอาจจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องไปสัมผัสกับตัวเครื่องเนี่ยโดยตรงนะคะ ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีขึ้นสำหรับเรื่องของความร้อนนะคะ เวลาเล่นถนัดมือไหมถนัดมือดีนะ ก็คือตำแหน่งที่อุ้มสามารถที่จะเอื้อมมือไปกดได้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องนิ้วยาวมากก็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 กดได้ถนัดมือดีค่ะ ก็ลื่นๆเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะแบบนี้ค่ะ เอฟ พี เอส นิ่งๆอยู่ที่ หกสิบ นะคะสำหรับเกม อาร์ โอ วี ถ้าใครนะคะที่รู้สึกว่าไม่ชอบอัตราส่วนที่เป็น ยี่สิบสองต่อเก้า เอางี้เดี๋ยวอุ้มขอเปิดบางแอปให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะคะสำหรับ ยี่สิบสองต่อเก้า อย่างอันนี้ก็ยาวๆดีนะคะ แบบนี้สำหรับคนที่ไถฟีดเอ่อ Facebook นะคะสำหรับคนที่เล่น Instagram นะคะ ก็อยู่ใน position ที่ถือว่าสวยงามเลยนะคะ ตำแหน่งกำลังดีเลย แล้วก็ ไอ จี Story ก็อยู่ใน position ที่มันจะหดมาให้อัตโนมัติแบบนี้นะคะ TikTok เป็นไงบ้างเฟิร์บ TikTok ก็ เล่นได้ปกตินะคะ ก็ยาวๆปกติของเขาอยู่แล้วนะ Netflix บ้างแล้วกันนะคะ Netflix เนี่ยก็จะเหลือขอบซ้ายขวาค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าอุ้มกางออกมา มันก็จะมีการตัดทอนนะคะ บริเวณพื้นที่ด้านบนกับด้านล่างไปเยอะเช่นเดียวกันนะสำหรับ Netflix ค่ะ YouTube บ้างแล้วกันค่ะ แนวตั้งนะคะ อุ้มสามารถทำ Flex Mode แบบนี้ได้นะคะ ถ้าแนวนอน แนวนอนก็ถ้าอุ้มเลื่อนแบบนี้ก็หัวขาดนะคะ ด้านล่างขาดไปพอสมควรเหมือนกัน เมื่อกี้พูดเรื่องของความร้อนไปแล้วนะคะ มาดูกันที่แบตกันดีกว่าค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมากับแบตขนาด สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ให้ fast charge มาทั้งหมด สิบห้า วัตต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยอุ้มลองเอาให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นการใช้งานแบบปกติของอุ้มก็คือเล่นเกมก็เล่นด้วยนะคะ แล้วก็เข้าโซเชียลด้วย ทำงานด้วยนะคะ ตอบไลน์ตอบแชทนะคะ ตอบ Facebook Messenger ปกติเลย ดูมงดูเมลนะคะ อุ้มอยู่ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง สามสิบแปด นาที ก็คือประมาณเกือบๆ ห้า ชั่วโมงนะคะสำหรับ Screen on Time โดยที่อันนี้เนี่ยเล่น Sausage Man นะคะ ต่อเนื่องเลย หนึ่ง ชั่วโมง Facebook นะคะ ถึงเกือบชั่วโมง Speed Differ ประมาณ ยี่สิบ นาทีประมาณนี้ ถามว่าโอเคไหม ก็โอเคกว่าที่คิดไว้นะ ตอนแรกคิดว่า สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยจะต่างกับตัว Z Fold สาม มาก น่าจะต่างกันหลักแบบประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงประมาณนี้นะคะสำหรับแบตประมาณห่างกันประมาณ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันประหยัดพลังงานเวลาไม่ใช้งาน เพราะว่ามันจะ standby ที่จอหน้าแค่นี้นะคะ หรือว่าบางทีแบบเราไม่ได้ดูก็คือจอปิดไปหมดเลยนะคะ เหมือนเครื่องเนี่ย standby อยู่แบบนี้ไม่ต้องมีหน้าจอไหนเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ แล้วเวลาเราเปิดมาใช้นะคะ จริงๆจอมันไม่ได้ใหญ่มากทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใช้พลังงานอะไรมากกับเจ้าตัวนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่อุ้มเปิดให้ดูเนี่ย screen on time เนี่ยห้าชั่วโมง ถ้าใครเนี่ยที่ไม่ได้แบบเล่นเกมหนักนะคะ หรือว่าไปเล่นพวกโซเชียลไม่ได้ทั้งวันทั้งคืนอะไรแบบนี้ อุ้มเชื่อว่าน่าจะอยู่ได้นานกว่านี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวต้องลองพิจารณากันต่อไปนะ ก่อนจบนะคะ เดี๋ยวอุ้มเอามาใส่เคสให้ดูละกันค่ะ เคสนี้ก็เป็นหนึ่งในเคสที่อุ้มชอบมากที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถจะดึงออกมาได้นะ แล้วก็เอาตัว strap ตัวนี้ไปเปลี่ยนเข้ากับเคสตัวอื่นได้ค่ะ หรือว่าจะใส่เอาไว้แบบนี้อุ้มว่าก็เท่ดีนะ สีน้ำเงินส้มแบบนี้ค่ะ เวลาใส่นะคะ เคสแบบนี้มันจะมีสองท่อนนะ เราก็กางนะคะ กางก่อนนะ แล้วก็เอาใส่ได้เลย จะใส่บนใส่ล่างก็ได้ค่ะ เฟฟ แล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บแบบนี้นะคะ เวลาใช้งาน ก็อยู่ในมืออุ้มแบบนี้นะคะ พับลงมาฟึบเห็นไหมตัว strap ก็จะเลื่อนขึ้นไปพอดีแบบนี้เลยนะคะ เวลากางก็อยู่แบบนี้ สามารถตั้งได้นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าฟึบก็สวยเลยนะ แบบนี้ เท่ดีนะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาของแถมไอ้ที่เป็นเอ่อเงินน่ะไปซื้ออะไรนะคะ ก็ซื้อตัวนี้ได้นะ ถือว่าเป็นเคสที่สวยงามดีสำหรับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเคสออกมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดค่ะ ทีนี้สรุปเลยละกันว่าที่ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย น่าสนใจไหมนะคะอ๋อราคานี้นี่คือ แรม แปดกิกเนาะ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ สำหรับอุ้มเนี่ย จริงๆ อุ้มชอบมันมากเลยนะ ถือว่าเป็นมือถือเครื่องนึงที่สะดุดตาแล้วก็ชอบถือมันมากนะคะ ใช้ไม่ใช้ก็ไม่รู้แหละ แต่ว่ารู้สึกว่าชอบถืออะชอบเปิดชอบปิดมันนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นมือถือที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดมาก ถ้าใครดูนะคะคลิปครบสองวีคของอุ้มของตัว Z Flip สาม นะ แล้วมาดูคลิปนี้ก็จะบอกว่า เฮ้ย มันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะคะสำหรับตัว Z Flip สาม ตัวนี้ ซิมตัวนี้ใส่ได้หนึ่งซิมนะคะ บวกกับ eSIM นะใช้งาน ห้าจี ได้ตั้งแต่แกะกล่องนะคะ ในพื้นที่แล้วก็เครือข่ายที่รองรับเนาะ พอร์ตเป็น ยู เอส บี ซี ค่ะ มี Wireless Charge นะคะ สามารถที่จะวางชาร์จได้นะคะอ่ะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ ยังมีอีกหลายเรื่องที่จะคุยกันนะ มีทั้งเรื่องของ Tip and Trick นะคะ ของตัว Z Flip สาม Tip and Trick ของ Z Fold สาม แล้วก็เทียบกล้องนะคะ ระหว่าง Z Flip อุ้มจะเอา Z Flip สาม เนี่ยมาเทียบกับ เอ สิบเอ็ด Ultra แล้วอุ้มจะเอาตัว Z Fold สาม นะคะ ไปเทียบกับ Note ยี่สิบ Ultra นะ เพื่อความแฟร์ในการใช้ปากกาละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า อยากรู้อะไร มีคำถามอะไรนะคะ ส่งมาในคอมเมนต์ได้ก่อนเลย เดี๋ยวอุ้มว่างอุ้มนั่งตอบให้หมดเลยทุกคนนะคะอ่ะวันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า ฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีค่ะ